ขอยืมเสื้อกันหนาวสาวๆที่นี่แล้วกันครับพี่เพชรจ้า
โอ้ยไหนมีใคร รับบริจาคให้ฮั่นใส่หน่อยไหมมีไหมมีไหม
เถอะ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 
มีบ้างมีบ้างมีบ้าง เออโอ้โหแต่ละคนกลัวหนาวกันหมดเลยว่ะฮั่นเนี่ยโอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะ ขนลุกฟู่เลยอ่าอ่ามามาสัมภาษณ์ฮั่นนิดนึงแล้วกัน
ได้ครับพี่
นะวันนี้รู้สึกยังไงที่มาเยี่ยมชาวอุดรธานีครับ
วันนี้สนุกมากๆครับผมก่อนอื่นเนี่ยขอเสียงปรบมือให้กับทาง UD Town ด้วยแล้วกันครับผม
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
และที่สำคัญขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยจ้า
เออโอ้แต่พี่ชอบมากเลยนะที่แบบว่าแฟนคลับของเราเนี่ยตรงไหนมาจากกรุงเทพขอดูมือหน่อยโอ้น่ารักมากเลยอะทำป้ายไฟชื่อพี่มาซะใหญ่โตเลย นะครับโอ้นี่ตามมาจากกรุงเทพเลยนะครับเออแล้วฝั่งนั้นล่ะฝั่งนั้นล่ะ
ครับพี่ ฝั่งนั้นเป็นของน้องแกรนครับ
อ๋อแบ่ง
มาจากกรุงเทพเหมือนกันนะ
แบ่งพรรคแบ่งพวกกันอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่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 จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยคือน่าจะ ป้ายไฟน่าจะอยู่คนละฝั่งเพราะว่าน่าจะได้เห็นได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
เออ มีเมื่อกี้พี่มีโอกาสได้ไปสัมสัมภาษณ์แฟนคลับเราเขาบอกว่าสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดเนี่ยในตัวของเราเนี่ยคือตาของเรา
ครับ ครับ
ทุกวันนี้ยังแข็งแรงอยู่ไหม
ตาคุณตาเหรอฮะ แน่
<laughs>
เอ
เออ
อ ถ้าดวงตาเนี่ยปกติฮะแต่อย่างอื่นแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับ
โอ้โห อ่ะแล้วถ้าเกิดในโอกาสนี้อยากจะให้อวยพรให้กับชาวอุดรนะครับตอนนี้เราก็มีการถ่ายทอดสดด้วย
ได้ครับผม
นะครับอ่าอวยพรนิดนึงครับท่านครับ
ก็ขออวยพรชาวอุดรนะฮะแล้วก็ทุกคนที่กำลังดูการถ่ายทอดสดอยู่นะครับผมก็ขอให้ทุกคนพรอีกสิ่งพรสิ่งอื่นอะไรนะสิ่งอื่นใดก็ไม่สำคัญเท่าพรนี้ครับขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะและพรต่อไปก่อนจะพูดขอให้ทุกคนสาธุก่อนหนึ่งสองสามสาธุเร็ว
สาธุ
ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆครับผม
เอาละครับขอเสียงตบมือให้ฮั่นเดอะสตาร์ครับ โอ้โหน่ารักมากเลยนะฮะ คุ้มค่าการรอคอยจริงๆนะครับเออ